ใช่
ไอเหมียว เดี๋ยวไปหยิบแมสในห้องพี่เจนให้พี่หน่อยปะ อันนึงหน้าทีวีอ่ะ โอ้โหลั่น
มีคนนี้ป่ะจะตีส่งจับมือ
มีกี่อัน
ใช่ไหมหาไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
เหมียว
เหมือน เขาขึ้นชื่อเลยนะ
ไม่เจอจริงๆเจอไหม
ขึ้นชื่อเลยนะ ตาเลยนะ
ว้าบาป
พี่ไม่ให้ฉายาเขาว่าตาเลยนะ ตาแมว
ตาถั่ว ไม่มีตา
ไม่มีตาด้วยเป็นไงล่ะเออหนักเลย
บอกว่าไงอ่ะ
หน้าทีวีไง
เออมันก็หาไม่ได้อะ
แล้วมันวางตรงไหน
ข้างล่าง ข้างล่างชั้นนี่ไง
โอ้คอมีกี่ชั้นวะเนี่ยไว้ เอียงละ เฮ้ยเมื่อก่อนแมสยังใส่ไซส์ S เลย โอ้ยวันของกู
ขอไม่แขวนให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยว
เสื้อดำมีไหม
มีจ้า
เสื้อยืดดำล้วนมีนะ สั่งได้เลยนะพี่
ฮอตมาก
เยอะๆเลยตักแก
ไม่ใช่ เหมียว เอาอันนั้นให้พี่หน่อย อุ้ยมันตัดมาเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ ครับ
ไม่เป็นไร
เอาเหมียวมาใส่ไหมเอ้ยใส่กระดุมให้พี่ตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่
เออไปมา
อันนี้พี่ส่งพี่ไม่รู้ว่า
มามาใส่กระดุมให้พี่ตรงนี้
ต้นทุนไม่กี่บาทเองนะทุกคน ต้นทุน10 บาทนะ ประมาณ180 ตัว อุ้ยต้นทุน10 บาท ต้นทุน10 บาท อุ้ย USA เลยเว้ยจ้ะ เอามาเร็วทุกคน เร็วๆทุกคนพ่อใหญ่ทำมาแล้วนะอ๋อไม่ใช่ เกี่ยวอะไรกัน
ตัวนี้จะเป็นเซตแบบหัวลุกเลยนะแบบ ตัวใหญ่นะ
ลูกสะใภ้พ่อใหญ่ทำนะเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยว
บารอนทรัมป์
เขาไม่เอาอะไร
เหนียวไม่เอาไปไหมอ่ะ เออ มา
ต้นทุน10 บาท พี่เอาก็ทักเลยนะทุกคน รีบไปไหนวะ ใครจะพี่คาร์ดิแกนเริ่มขายดีแล้วนะทุกคนช่วงเนี้ยอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย
ออกทุกวันอะ
แล้วยิ่งโปรยิ่งแบบ
แพ็คทุกวัน
คนละลูกสองลูกเนาะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้แพ็คคาร์ดิแกนเลยนะ
แต่ดิฉันทำสีแบบ สีโทน
ลองดู
ไหมพรมคาร์ดิแกนวันนี้ลูกค้าก็จะ สั่งไปบรจ.มันมีทุกสีเลยนะพี่ แล้วคือพี่ได้งานเกรด A ด้วยนะ อันนี้เคลียร์สต็อกให้อีกแล้ว อุ๊ย ถ้าไม่เคลียร์สต็อกก็จะไม่ได้พารานี้แน่นอนนะจ๊ะ
อ่ะเหมียว นี่ด้วยอ่ะ
ติดเม็ดแรกผิดก็คือจะผิด
ยาวจนถึงสุดท้ายเลย
ยาวจ้ะ แล้วก็โหขยันกระดุมเยอะซะด้วย
อืม
เนาะ
กระดุม
เวลาใส่นี่โหขยันหมั่นเพียรกันนะเนี่ยพี่ ใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมีบริการส่งเคอรี่ให้นะสำหรับหลายๆคนที่เรียกร้องโอ้แต่ก็คนถามเยอะเนาะ ส่งเคอรี่ไหมส่งเคอรี่ไหมนี่มาแล้ว เซตสีคุมโทนคน สีคลุมโทนก็จะใส่ง่ายนะคะพนักงานออฟฟิศข้าราชการนะพี่นะนักเรียนนักศึกษาเนี่ย คือได้หมดเลยนะ30สีคุมโทน สีนี้น่ารักเนาะใครมีน้ำตาลเข้มให้พี่ไหม มีปะน้ำตาลเข้ม สีนี้ ที่มันใส่โซ โอ้สวยอ่ะผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ผ้าใหม่มากเลยพี่ ทำไมมุกรูปนี้ออกดีจังวะใครเปิด สิ อ่ะ เป็นเพื่อนเหรอเรียกประสิทธิ์เหรอ เพื่อนเล่นเหรอ อ๋อไอ้มุกมัน เรียกเป็นเพื่อนเล่นเลยอ่ะ ไม่ต้องซักรีดให้คุณประสิทธิ์เหรอ จะทำเอง ขายอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเอา สีสัน colorful
เปิดเซตอะไรก่อน
เซตสีสันลูกเธอ
สี
มีสีคุมโทนเก็บไว้ก่อนเปิดสีสัน สีเขียวนี่ยังไม่มีเลยเขียวมิ้น เข้ามากันยังอ่ะ
อยากได้ สีอะไร
เออ จะตักไปไหน ไอไปไหนอะ เธอสีนี้ด้วยแป๊บนึงฉันติดกระดุมก่อน เขียวไม่มีไม่เขียวเข้มๆอีกปะนี่ นั่นน่ะเบนเขียวเขียวไอ้ตักมันหน่อยดิ ใช่ปะเออไม่ใช่ สี iPhone เธอ นี่ต้องสีนี้ พี่สี iPhone 17 Pro Max
สีไม่ได้เลย สีไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
เหมียวสมมติพี่จับฉลาก iPhone 17 Pro Max ถ้าเหมียวได้เหมียวจะไปขายหรือว่าเอาใช้
ขาย
โอ้โหยพูดอย่างมั่นใจเอาไปขาย ไม่ต้องจับหรอกดีแหละ
ขายทุกอย่าง
เออขายทุกอย่างเลยในชีวิตนี้
สเวตเตอร์ฮูดสั่งทางไหนได้
พี่ไปหน้าโปรไฟล์นะมันจะมี ทางเข้าบ้านอยู่อะทุกคน
ชุมชน
หน้าโปรไฟล์เลยพี่ ตอบแชทในตอตอไม่ตอบนะคะพี่ไม่มีคนตอบนะเอาไว้ส่องอย่างเดียว <laughs> น่าจะมีแบบเป็นร้อยเกินร้อยแชทอะพี่ มุกเอาไว้ส่องผู้ชาย
แต่แชทในตอนมันตอบไม่ค่อยอยู่แล้วอะ
ไม่ตอบในตอตอไม่ตอบแชทไม่มีแอดมินตอบนะคะถ้าจะตอบก็คือมาบ้าน
นะ
เอ้ย มาเลย
หน้าบ้านเลยน่าดู
ไปหน้าบ้านนะทุกคนหน้าบ้านนะไปพี่ เหมียวมา สวยไหมจ๊ะ สวยสวยไหมทุกคน ไม่ได้เธอสีฟ้าขึ้นแล้วมันดำมันไม่ได้มีแสง
อืม
นี่พอได้ พี่จ๋า โปรโมชั่นให้นะคะ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะไหมพรมคาร์ดิแกนเกรด A ป้ายจับมือสวยๆเลยของงานคลาสไซส์นะทุกคน งานโดยรวมสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะถ้าไม่ได้เคลียร์สต็อกปลายปีก็ไม่ได้ราคานี้นะทุกคนค่ะต้นทุนตัวละ10 บาทเท่านั้นพี่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนกันสบายนะสำหรับงานรุ่นนี้เป็นเกรด A งานสวยงานเลิศบางตัวคือโซจึ้งใช้คำว่าสวยแบบได้เปลืองมากอะพี่ไปคัดไปแยกนะทุกคน นี่ รุ่นนี้เป็นงาน US 45 โลนะคะได้ประมาณ180ตัวบวกลบเลยแล้วช่วงเนี้ยขายดีมากสำหรับไหมพรมคาร์ดิแกนบางนะคะ ไม่ได้หนามากนะทุกคน สวย เหมียวมาเลย เอาสีอะไรก่อน
สีชมพูใช่ไหม
ใครรับรีวิวเอาเลยทุกคน
รีวิวที่ไหน
Energy ยังไม่มา Energy งานใช้ได้ ใครจะไลฟ์สดลงตลาดนัดออนไลน์นะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายพี่ นักเรียนนักศึกษาได้พนักงานออฟฟิศข้าราชการใส่คลุมนั่งในห้องแอร์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ดูสิเขามีแฟชั่นด้วยนะทุกคนลูกเนี่ย
พี่แอน
สีไม่ match หรอ
ไม่ใช่ มันไม่ได้ไม่มีเซ็ตแล้ว หมดแล้ว ไม้แขวนเขาก็ไม่มี
มีงานแฟชั่นปะ
ไม่มีไม้แขวนก็ไม่รู้ว่าเอาไปให้ใคร
นี่ไงเต็มเลย แขวน
พี่เป็นคนใส่ไม้แขวนแต่เอาไม้แขวนไปให้คนอื่น
เอาไปให้พี่
ที่ไม่ได้ใส่พี่ก็งงงเหมือนกัน พี่บอกว่าเอาเยอะๆเลยนะของพี่เอาเยอะๆเลยนะก็พี่ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
เยอะเลย บนนู้นอีกนะ
เอาไปให้ใครล่ะมันมีใครอยู่ตรงนั้นไหมล่ะน่ะมันไม่มีเลยมารวยเหรอ
พี่เบนซ์มันบอก ใครเหมียว
มารวยเหรอ ให้มารวยใส่เหรอ
มาเลยไม่ใส่หรอกช่วงนี้มาเลยนอน
อืม
ไปค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักมากทุกคนเป็นผ้าร่องนะคะเห็นไหมป้ายจับมือเขาอาจจะติดงานแฟชั่นบ้างน่ารักน่ารักผ้าร่องอีกแล้วพี่ค่ะ ยกกระสอบไปนะพี่แค่แนะนำให้เอาไปซักอบตีฟูนะคะอย่าลืมฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนที่จะอบนะทุกคนมันจะได้หอมหอมผ้านุ่มฟูนะคะ อุ้ยตัวนี้คือแบบ แสงสี
มีกางเกงยีนขายาวไหมคะ
มีค่ะ สี iPhone 7
เดี๋ยวเอาหยิบมาให้พี่หน่อยดิ บานเย็นบานเย็น
ลมเย็นจังเลย
สีสันก็มีนะ
สวยจังเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ในกระสอบคุณพี่เขาจะรวมทั้งสีสัน colorful นะคะสีคลุมโทนนะให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีตัวนี้สวยมาก
สีคุมโทนเยอะนะ
สีคลุมโทนอ่ะเยอะสีสันน้อย
แต่ว่าเราต้องแบบโชว์ทุกสีไงเพื่อ่
ใช
ชัดเจนเวลาที่
อุ้ย สวยเลย
จะได้บอกถูก
มารีเป็นอะไรอ่ะ ของขึ้นเหรอ อ้าวโชว์พี่ๆเป็นอะไรเด็กคนนี้พี่ เด็กคนนี้ไอ้เต้าสามสี
ขอดูหน่อยค่ะ
พี่ทักแชทเลย
ขอดูอะไร
ขอดูอะไรนะ
กางเกงยีนขายาว
ผู้ชายผู้หญิง
ไม่บอก
เอา
พี่ทักแชทเลยมีทั้งชายมีทั้งหญิงนะคะ
ไม่น่ารักจริง
คลุมโทนมิโม
นี่น่ารักสีโทนนี้ ช่วงนี้กำลังขายดี เอาคนดำ
นี่ โหดูผมดิ ยกกระสอบไปแล้วแค่แนะนำให้เปิดคัดแยกหัวผ้านะคะพี่เปิดได้สัก คัดหัวผ้าได้สัก100ตัวจะขายสักตัวละ6979อ่ะคุณพี่100ตัวพี่ก็ได้ทั้งทุนและกำไรแล้วนะอีกประมาณ80ตัวพี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยค่ะ โอ้ดูดิ สวยอ่ะทุกคน เหลืองแบบคือเหลืองสดนะคะ จะหยิบแม่จะหยิบแม่โอเคทักมาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ผ้ามันนุ่มเด้งมากเลย
อุ้ย
เด้งสู้ดีมากเลย
แกมันสวยมากเลยอ่ะตัวเนี้ย เอามาทักมา รับรีวิวขอบคุณค่ะ พี่สุธิสา
อืมเนี่ยดูสีดำดำสนิทเลยนะนี่ดู
ดำปิดปี
มันไม่ได้แบบดำแบบนี้นะแต่ว่ามันเข้าใกล้กล้องไม่ได้
งานใหม่สะอาดเที่ยวไปคุ้มแน่นอนนะบอกเลย คุ้มคุ้ม ติดใจอ่ะรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ติดใจกันเยอะมากนะคะป้ายห้อย เดี๋ยวแพรโชว์ให้ดูเลยมันจะมีทั้งสีสันสีคลุมโทนนะคะ มินิมอลสีสดใส รวมกันเลยในหนึ่งกระสอบ พี่ๆคนไหนที่เคยซื้อตั้งแต่ 2,900 นะ พี่เอาตอนนี้เลย1,900 อุ้ย พูดพร่ำเพรื่อไปหมดละ
ตอนนี้โอ้โห
ค่ะแกะ คุ้มเนาะซื้อตอนเนี้ย
แล้วเหมาะด้วยนะแบบเหมาะกับช่วงที่เขากำลัง
อากาศเย็นน่ะ
ตามหากันพอดี
นี่พี่ได้สีดำสีกรมไปขายแล้วช่วงนี้ ใครก็แล้วแต่น่ะซื้อของตอนนี้ขอสีดำดำ
สีดำเยอะ
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่เอาดำ
ๆดำน้อยๆตอนนี้ก็เป็นดำเยอะๆแล้ว
ดำเยอะๆทุกคนเลย มีเสื้อยืดดำนะพี่เผื่อใครที่อยากได้นะคะใครมีเสื้อยืดดำขายนะ แต่ไปไหนมาไหนนะคะเขาก็ใส่สีแบบคุมโทนอะไรอย่างงี้นะ พี่สั่งกันได้เลยนะ เราเริ่มแพ็คของแล้วสำหรับคนที่โอนมารอบเช้านะคะ
อืม
รอบเช้าก็เริ่มแพ็คแล้ว
ค่าเดินทาง
มีค่ะ
ไปต่อ
จ้ะ
อุ้ยสีม่วง ม่วงจ้วงซับ สมมติพี่ยกไปเนี่ยพี่คัดหัวผ้าตัวสวยๆได้100ตัวพี่ขายเก่งจังเลยอะไลฟ์สดพี่ขาย79พี่ได้ 7,900 แล้วนะคะ ใครที่แบบเอ้ยขายเก่งจริงๆได้89บางคนขาย99สมมติ99พี่ขาย100ตัว 9,900 แล้วอะ อีก80ตัวถ้ามันไม่สวยเปื้อนเสียหรือเป็นดีไซน์ที่พี่ไม่ชอบนะพี่สามารถคัดแจกคัดบริจาคไปเลยก็ได้นะทุกคน
สีเทา ช่วงนี้ก็ใช่
แต่จริงๆมันขายได้ขายถูกๆก็ได้นะพวกหางผ้าน้ำสอง ช่วงนี้ก็สีพวกนี้มาแรงอ่ะเธอ
ใส่ไม่ใส่
สีเทาสีดำ ต้นทุน10 บาทไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ
10 บาท
1,900อ่ะเธอใครจะขายกันแล้วไม่ใช่เอาคุณภาพไม่ดีมาขายนะ ที่ไม่ใช่ 1,900แล้วคุณภาพแย่นะไม่ใช่นะ คุณภาพเดิมกับ 2,900 เลยนะคะเพราะว่าเคลียร์สต็อกปลายปีด้วย1แล้วก็เรามีของสต็อกเยอะนะคะ ไม่สวยสาว อาจจะมีแขนสั้นบ้างทุกคน เป็นแฟชั่นนะแต่ว่าน่ารักนะคะ
อุ้ยคัดเอาแค่100ตัวก็กำไรแล้วพี่คิดเยอะ
แค่ 100 ตัวขายถูกๆ69 6,900แล้วนะเธอไม่
อืมจริง
ต้องทำอะไรเยอะนะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ๆเป็นแฟชั่น
อุ้ยเหลืองชมพู
อย่างตัวเนี้ยเป็นแบบ
แปดแหลมมาก
คาร์ดิแกนตัวยาวๆหน่อย
เนี่ยใส่คลุม
อืม
สีเทา เอาค่ะ
น่ารัก
โอ้ย เป็นไงล่ะมาลี
แต่ไม่ใส่แล้วไปไหนแล้ว
ฮะ เดี๋ยว โอเคเอาออกเลยจ้ะ แบบ ดูสีดิ สีน่ารักมากอ่ะพี่เดี๋ยวดูของจริงนะให้ดูใกล้ๆเลยเห็นปะเขาจะมีลวดลายฉลงฉลุด้วยนะพี่ๆไปทำกำไรเพิ่มนะ เอาไปตีฟูนะคะไปซักไปรีดนะ มันจะได้ผ้านุ่มๆหอมๆเนาะ
ใช่ ตัวนี้น่ารักอะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักแฟชั่น
เป็นไหมพรมผ้าแบบดีมาก
อันนี้เป็นผ้าล่องทุกคน ใส่แล้วมันจะแบบยืดตามตัว
ป้ายห้อยเลย
ป้ายห้อยหลายตัวนะเนี่ย เนี่ยป้ายห้อยอีกละ
ตัวนี้
บางตัวเป็นคลุมไม่ได้มีกระดุมนะคะ เป็นคลุมเลยก็มีนะ
ตัวนี้สวยมาก
แม่เสือ แม่เสือเป็นซิป ลวดลายมีบ้างแต่ว่าจะน้อย ป้ายเนี่ยเขาติดแฟชั่นบ้าง
อุ๊ย น่ารัก แฟชั่นก็ขายได้นะไม่ใช่ว่าแฟชั่นเราขายไม่ได้นะแฟชั่นก็ขายได้
ใช่ แกแล้วแกดูสีบานเย็น สีบานเย็นสีฟ้าคือแจ่มไหม
ติดกระดุมให้ฉันเลยเนาะ
เอาเดียวน้องค่ะ
สู
บางตัวมีกระดุม บางตัวไม่มีกระดุมพี่
ตัวเป็น คลุม
AP
เหลือง
สวยนะ ใส่แล้วขับผิวมากเลยอ่ะ งงว่าลูกสาวเป็นไร
อารมณ์ดี
อ๋ออารมณ์ดี
โชว์ให้ดูทุกตัวพี่เพราะว่าจะได้เห็นงานทั้งหมดนะคะทั้งลูก
ว่าออกประมาณไหนเนาะ
ดูสิเนี่ย
ส่วนใหญ่อะที่แค่เปิดบ่อยๆอะพี่ออกสไตล์แบบคล้ายๆกันเลย ประมาณนี้เลยนะ
งานเปียสีนี้น่ารักมาก
ตาล เอาจริงๆก็อยู่ในโหมดคุมโทนนะคะ สีน้ำตาล โอ้สวยอ่ะ เนี่ยพี่ ออฟฟิศ ออฟฟิศ ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษานะ ได้ทุกวัยเลยดีกว่าพี่ พวกคาร์ดิแกนอะ แต่ขอแบบคาร์ดิแกนบางนะคะ มาละ มาละ ไอ้เต้า ไอ้เต้า
ลายดอก
ไอ้เต้ารวย นี่น่ารักพี่ เห็นปะ ผ้าใหม่สะอาด เปื้อนเสียน้อย
นี่แม่บอกว่าแม่อยากได้เอาตัวนี้ไป
อ๋อ เอามารวยให้แม่
เนี่ยพี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
กลัวเบนซ์ร้องไห้อะเดี๋ยวรวยไปให้แม่
เขาเปลี่ยนแล้วเบนซ์อ่ะ
เปลี่ยนเป็นไหน
มา
เปลี่ยนเป็นแลบแล้ว
เอาเหรอ
ไปอะไร
เปลี่ยนลูกรักเหรอ
จับมันขึ้นรถแล้ววิ่งนะ
ตัวนี้น่ารัก
ใส่กรงอะฝากรถทัวร์ไป
ใส่องค์กร อะไรเดี๋ยวรอปีหน้าเดี๋ยวพี่เอาไปให้
แม่อยากได้แมวมากช่วงนี้ ไอ้เมาไม่อยู่แล้วไง เมาตุยไง เมาตุย
สีดำสวย
พยาน
ๆโอ้ยสีม่วง
พยาธิรัก เธอก็เคยเห็นอยู่นี่ใช่ไหมข้าวเม่าอ่ะ
เออเออ
น่ารักอีกแล้วอ่ะพี่ ตะมุตะมิมากเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าเราไปขายที่ตลาดวงเจริญกันดีเธอ
เขาบอกว่าล็อกหยุดมีล็อกหยุดจองอยู่นะ
หรอ
เขาบอกล็อกหยุดจอง
ใครจะไปขายอ่ะสลับกันไปแล้วกันคนละวัน7 คน 7 วัน
มันก็น่ารัก
ตัวละ100เนาะ10 ตัวยังไม่ได้ค่าเช่าเลย
ค่าเช่าเราก็หลายหมื่นแล้วตัวนี้ แดงค่ะ บางคนก็ชอบสี
สดใสก็มี
บางคนก็ชอบสีโทน
คลุมโทนก็มี พี่ใครจะสั่งนะเพราะว่าช่วงนี้แค่โปรหลายรายการนะคะ โปรโมชั่นหลายรายการนะ
เอาไปไล่โทนสี สวยๆนะพี่
เถิบมาใกล้ๆเลยเธอ
โอ้ ใกล้ตัวนี้เลย
จะได้เห็นสีชัด
เนี่ยพี่เวลาไปก็ดำไว้กับดำ เทาไว้กับเทา
เนี่ย
สีสันไว้กับสีสัน
มันจะได้เห็นเนาะเห็นชัดๆแล้วมันสวยพี่ยกกระสอบไปใครอยากขายงานมือสองเนี่ยต้องขยันนะคะ
อืม
ขยันซักขยันรีด DIY ทำนู่นทำนั่นทำนี่นะพี่นะใครสนใจทักแชทเลยโปร 1,900 ต้นทุน 10 บาทเท่านั้นค่ะ